คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกม Mahjong Ways 2นะฮะ ตอนนี้ก็พามาอยู่กันที่ GCWin99 นะฮะ มาจัดกันเลยครับผม งบ 15,000 นะ ขอยัด bet หนักเลยแล้วกัน 500 ไปเลยท่านผู้ชม วันนี้ผมก็ทำคอนเทนต์ทุนหนักนะ มาดูว่าแม่งจะแตกสักกี่เกมกันนะท่านผู้ชม รอดมาแล้ว 2 เกม 3 เกมนะ รอบนี้ก็ ไม่รอดก็ให้มันรู้ไปนะ ได้เบ้าโอ้โหเอาดีท่านผู้ชม <laughs> แม่งโคตรลงไวนะ ดูดิจะเกลือหรือเปล่านะ ลงไวขนาดนี้ แม่งไม่อยากหวังเลยนะท่านผู้ชม มาดอกแรกโชว์หน่อยเพื่อน โอ้โหว้าวนะ ดอกสองได้อยู่ วายมาปั๊บเข้ามาดีโอ้โห4,600คูณ6ไป เออยังได้อยู่ คูณ10ได้เปล่าโอ้โห โอเคได้มาที่ 9,550 นะ แต่ก็ว่าวไปหลายดอกอยู่นะท่านผู้ชม มาสองรอบสุดท้าย เออ ต่อเพื่อน สวย คูณ6จัดไป จัดไป คูณ10ดิเพื่อน โอ้โหเหยียดเค ไม่ได้นะท่านผู้ชม มาคูณ6ต่อเลย เออ จัดไปเพื่อน คูณ10จังหวะนี้ โอ้โห เอาว่า เอาว่า <laughs> โอเคครับผมท่านผู้ชม ได้มาที่ 22,000 นะ เอาเด มาลุ้นไปกันต่อเลยนะท่านผู้ชม ดอกสุดท้ายนะ จะสุดหรือเปล่า ดอกนี้ยังไง โอ้โห ว้าวเฉย <laughs> โอเคครับผม ได้มาที่ 32,950 นะ <laughs> ผมว่าพอเลยแล้วกันท่านผู้ชม ตอนนี้กำไรก็ประมาณ 30,000 นะ โอ้โห 2 นาทีรู้เรื่อง ฟรีเกมเดียวจบ <laughs> โอเคครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ <laughs>